สวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยใน random หัวข้อที่ว่า เขามีใครแล้วหรือยัง เขามีใครแล้วหรือยังจ๊ะ The Fool King of Pentacles Tower Nine of Swords Two of Swords Five of Cups แม่หมอมองว่านะเขา ตอนเนี้ยเป็นโสดโสดสนิทชีวิตพังทลายมา เหมือนเพิ่งจะเลิกกันใหม่ๆ หรือเพิ่งจะแบบ เพิ่งโสด เพิ่งผิดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งมา แต่ก็ยังคาราคาซังอยู่ ก็ยังดิวกันอยู่นะ แต่ยังไม่ขาดเท่านั้นเอง ยังเจอกันอยู่ แต่ว่าก็ห่างกันมาแล้ว นะมี The Lover ยังไงก็ยังดิวกับคนเก่าอยู่นะ แล้วก็มีเจ็ดถ้วย Seven of Cups นะคะ ก็คือยังติดต่อกันอยู่ ยังคิดถึงเขาอยู่ว่างั้นเถอะ โอ้ยนะแต่ตอนนี้ก็คือสถานะที่แบบ แยกจากกันแล้ว โสดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ห่างกันแล้ว แล้วคุณจะไปเป็น ที่ปรึกษาเป็น อะไรอะแพทย์เยียวยาหัวใจเขาก็ได้นะ <laughs> นะคะแม่หมอมองว่าเขาห่างจากคนเก่ามาแล้วนะ กับคนเก่าเนี่ยคือ ยังไงก็ห่างกันแล้ว ไม่ถูกกันแล้ว ไม่กินเส้นกันซะแล้วนะคะ แต่ก็ยังดิวกันอยู่ อาจจะเป็นเรื่องธุระปะปังเรื่อง ยังติดปัญหาเก่าปัญหาใหม่อะไรอยู่ ยังที่จะแก้ไขยังไม่ได้อะไรนั่นเองยังไม่เป็นอิสระ ซะทีเดียว โสดแต่ยังไม่อิสระ โสดไม่อิสระนะคะ โอ้ นั่นแหละ ก็คือตอนนี้ถามว่าเขามีใครไปแล้วหรือยัง ในสถานการณ์ก็คือเขาอาจจะเลิกกับคุณนะ เขาอาจจะหยุดพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วไปมีใครแล้วหรือยัง อันนี้ก็ดูได้นะคะ ก็คือยังไม่มีเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ถ้าคุณเป็นคนเก่านะ เขาก็ยังไม่มีใครใหม่นะ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณอยากรู้ว่าเขาโสดไหม คือเขาก็โสดแหละ โอ้ แต่ก็ไม่สด <laughs> โสดแต่ไม่สด ก็คือเขาก็ยังดิวกับคนเก่าอยู่ แต่ก็ห่างกันไปแล้วจบกันไปแล้วนั่นแหละ แต่ก็ยังมีพันธสัญญาร่วมกันอยู่นั่นเองนะคะ ก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์นะจ๊ะ ก็ จบไปใน คลิปสั้นๆนะคะ ว่าเขามีใครใหม่แล้วหรือยังนั่นเองนะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีซีซี